มเข้ามาส่งกำลังใจขอบคุณผู้สนับสนุนรายการทุกท่านค่ะบ๊ายบายนะคะ เราก็เดินทางพาทุกคนมาเที่ยวนะคะ เมื่อเช้าก็ขึ้นภูทอกนะคะขึ้นไปพาชมทะเลหมอกชมพระอาทิตย์ขึ้นตอนนะคะก็ สามารถให้ดูได้นะคะ เป็นบรรยากาศที่สวยมากๆค่ะทุกคน
นะคะ ไปกันค่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะพาเดินชมค่ะ ข้าง
นี่ก็7 โมงกว่าแล้วนะคะ เราลงมาจากภูทอกนะคะไปชมทะเลหมอกที่ภูทอกมา เราจะเห็นหมอกแบบนี้นะคะทุกคน หมอกก็จะเยอะแบบนี้ บรรยากาศก็ต่างกันนะคะอันนี้เป็นอาคารบ้านเรือน เมื่อวานถ่ายให้ชมไม่ก็ลงมา พาทุกคน ชมวิว ที่ริมแม่น้ำเนาะคนเยอะวันนี้ได้ชมนะคะจะเป็นส่วนมากจะเป็นบ้านไม้นะคะทุกคน เป็นที่พักนะคะ ตรงนี้เป็นถนนที่เราเดินมานะคะ
ลงมาก็เลยนึกออกนะคะ ว่าริมแม่น้ำโขงยังไม่ได้พาทุกคนเที่ยวเลยนะคะ ก็เลยมาพาทุกคนเที่ยวนะคะ ฝั่งโน้นก็คือที่เราถ่ายรูปเมื่อวานหมอกนะคะ ที่ แม่น้ำโขงกันค่ะ
อันนี้คือแม่น้ำโขงนะคะตรงนี้นะคะ แล้วตรงนี้เป็นหมอก
ลงมาก็เลยนึกออกนะคะ ว่าริมแม่น้ำโขงยังไม่ได้พาทุกคนเที่ยวเลยนะคะ ก็เลยมาพาทุกคนเที่ยวนะคะ ฝั่งโน้นก็คือที่เราถ่ายรูปเมื่อวาน สวัสดีทุกคนค่ะ วันนี้ก็พาทุกคนมาชมบรรยากาศตอนเช้าค่ะ ที่ริมแม่น้ำโขง เมื่อวานพาเดินตอนเย็นใช่ไหมคะ
อย่างนี้นะ นี่นะคะ ให้ดูโดยรอบเลยนะ เพราะว่าตอนเนี้ยคนน้อยแล้วนะคะ ที่นี่อากาศเย็นค่ะ นะคะก็ สามารถให้ดูได้นะคะ เป็นบรรยากาศที่สวยมากๆค่ะทุกคน นี่นะคะ จะเป็นอาคารบ้านเรือนนี่ก็7 โมงกว่าแล้วนะคะ เราลงมาจากภูทอกนะคะไปชมทะเลหมอกที่ภูทอกมา แล้วนะคะ ที่นี่อากาศเย็นค่ะ นี่นะคะ ฝั่งนี้ก็คือที่เรามาชมพระอาทิตย์ตกเมื่อวานนะคะ นี่ก็เป็นตอนเช้าก็อย่างนี้นะ นี่นะคะ ให้ดูโดยรอบเลยนะ เพราะว่าตอนเนี้ยคนน้อยแล้วนะคะ ที่นี่อากาศเย็นค่ะ นี่นะคะ จะเป็นอาคารบ้านเรือน ก็มีทิวเขาสลับซับซ้อนค่ะทุกคน สวยมากนะคะทุกคน อากาศเย็นนะ ตอนนี้ก็ลงมา พาทุกคน ชมวิว ที่ริมแม่น้ำเพราะว่าเมื่อวานพามาชมบรรยากาศตอนเย็น อันนี้ก็พามาชมบรรยากาศตอนเช้าบ้างนะคะ เดี๋ยวเราจะแพนกล้องให้ทุกคนได้ชม นี่ก็7 โมงกว่าแล้วนะคะ เราลงมาจากภูทอกนะคะ ไปชมทะเลหมอกที่ภูทอกมา แล้ว ที่เชียงคานนะคะ ที่เชียงคานนะคะ เพราะว่าเมื่อวานพามาชมบรรยากาศตอนเย็น อันนี้ก็พามาชมบรรยากาศตอนเช้าบ้างนะคะ เดี๋ยวเราจะแพนกล้องให้ทุกคนได้ชม
สวัสดีทุกคนค่ะ วันนี้ก็พาทุกคนมาชมบรรยากาศตอนเช้าค่ะ ที่ริมแม่น้ำโขง เมื่อวานพาเดินตอนเย็นใช่ไหมคะ
คน สวยมากๆ เสียงนกนะคะ นี่เราใช้เสียงธรรมชาติเลยนะทุกคน
ล่างก็มีหมอกเหมือนกันนะคะ ขึ้นไปบนภูทอกหมอกเยอะแล้วนะคะ ข้างล่างก็ยังมีหมอกอยู่เหมือนกันค่ะ ไปค่ะ ไปชมบรรยากาศ
น้ำโขงนะคะ เป็นสายหมอกนะคะ ตรงนี้นะคะ ตรงนี้เป็นแม่น้ำนะคะ ทุกคน ก็เป็นความสวยงามอีกรูปแบบหนึ่งนะคะทุก ที่เชียงคานนะคะ นี่นะคะ สำหรับคลิปนี้เราก็ฝากความสวยงามไว้เท่านี้ก่อนนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับ แล้วก็เดินทางพาทุกคนมาเที่ยวนะคะ เมื่อเช้าก็ขึ้นภูทอกนะคะ ขึ้นไปพาชมทะเลหมอก ชมพระอาทิตย์ขึ้น ตอน
อันนี้ก็คือเป็นบรรยากาศตอนเช้านะคะ ทุกคนเนี่ยค่ะริมแม่น้ำโขง เดี๋ยวเราจะพาเดินชมนะคะ ทุกคนนี่นะคะ บรรยากาศรอบ
นะคะ ที่นี่อากาศเย็นค่ะ เพื่อให้ทุกคนได้ชมบรรยากาศจริงๆนะคะ ของทะเลหมอก แล้วก็พื้นน้ำแม่น้ำโขงนะคะ
นะคะ ไปกันค่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะพาเดินชมค่ะ ข้างล่างก็มีหมอกเหมือนกันนะคะ ขึ้นไปบนภูทอกหมอกเยอะแล้วนะคะ ข้างล่างก็ยังมีหมอกอยู่เหมือนกันค่ะ ไปค่ะ ไปชมบรรยากาศ
เราก็เดินทางพาทุกคนมาเที่ยวนะคะ เมื่อเช้าก็ขึ้นภูทอกนะคะ ขึ้นไปพาชมทะเลหมอก ชมพระอาทิตย์ขึ้น ตอนจะเห็นหมอกแบบนี้นะคะ ทุกคน หมอกก็จะเยอะแบบนี้ บรรยากาศก็ต่างกันนะคะ อันนี้เป็นอาคารบ้านเรือน เมื่อวานถ่ายให้ชมนี้ก็พามาชม บรรยากาศของริมแม่น้ำโขงและหมอกนะคะ หมอกตรงนี้นะ แล้วก็ภูเขา สัมผัสอากาศเย็นน้ำโขงนะคะ เป็นสายหมอกนะคะ ตรงนี้นะคะ ตรงนี้เป็นแม่น้ำนะคะ ทุกคน ก็เป็นความสวยงามอีกรูปแบบหนึ่งนะคะ ทุกอย่างนี้นะ นี่นะคะ ให้ดูโดยรอบเลยนะ เพราะว่าตอนเนี้ยคนน้อยแล้วคน สวยมากๆ เสียงนกนะคะ นี่เราใช้เสียงธรรมชาติเลยนะทุกคน อย่างนี้นะ นี่นะคะ ให้ดูโดยรอบเลยนะ เพราะว่าตอนเนี้ยคนน้อยแล้ว นี่ก็7 โมงกว่าแล้วนะคะ เราลงมาจากภูทอกนะคะ ไปชมทะเลหมอกที่ภูทอกมา แบบนี้ก็พามาชม บรรยากาศของริมแม่น้ำโขงและหมอกนะคะ หมอกตรงนี้นะ แล้วก็ภูเขา สัมผัสอากาศเย็น เราก็เดินทางพาทุกคนมาเที่ยวนะคะ เมื่อเช้าก็ขึ้นภูทอกนะคะ ขึ้นไปพาชมทะเลหมอก ชมพระอาทิตย์ขึ้น ตอน
สวัสดีทุกคนค่ะ วันนี้ก็พาทุกคนมาชมบรรยากาศตอนเช้าค่ะ ที่ริมแม่น้ำโขง เมื่อวานพาเดินตอนเย็นใช่ไหมคะ
นะคะ ก็ สามารถให้ดูได้นะคะ เป็นบรรยากาศที่สวยมากๆค่ะทุกคน นี่ก็พามาชม บรรยากาศของริมแม่น้ำโขงและหมอกนะคะ หมอกตรงนี้นะ แล้วก็ภูเขา สัมผัสอากาศเย็น
รอบนะคะ ทุกคนจ้า นี่ค่ะ เมื่อวานเราพาเดินตอนเย็นแล้ว ก็เลยอยากให้ได้ชมตอนเช้าบ้างนะคะ เมื่อเช้าเราขึ้นไปที่ภูทอกมาแล้วนะคะ
อย่างนี้นะ นี่นะคะ ให้ดูโดยรอบเลยนะ เพราะว่าตอนเนี้ยคนน้อยแล้ว
อันนี้ก็คือเป็นบรรยากาศตอนเช้านะคะ ทุกคนเนี่ยค่ะริมแม่น้ำโขง เดี๋ยวเราจะพาเดินชมนะคะ ทุกคน นี่นะคะ บรรยากาศ
อย่างนี้นะ นี่นะคะ ให้ดูโดยรอบเลยนะ เพราะว่าตอนเนี้ยคนน้อยแล้ว เพราะว่าเมื่อวานพามาชมบรรยากาศตอนเย็น อันนี้ก็พามาชมบรรยากาศตอนเช้าบ้างนะคะ เดี๋ยวเราจะแพนกล้องให้ทุกคนได้ชม ก็มีทิวเขาสลับซับซ้อนค่ะทุกคน สวยมากนะคะทุกคน อากาศเย็นนะ ตอนนี้
สวัสดีทุกคนค่ะ วันนี้ก็พาทุกคนมาชมบรรยากาศตอนเช้าค่ะ ที่ริมแม่น้ำโขง เมื่อวานพาเดินตอนเย็นใช่ไหมคะ
น้ำโขงนะคะ เป็นสายหมอกนะคะ ตรงนี้นะคะ ตรงนี้เป็นแม่น้ำนะคะ ทุกคน ก็เป็นความสวยงามอีกรูปแบบหนึ่งนะคะทุก
ล่างก็มีหมอกเหมือนกันนะคะ ขึ้นไปบนภูทอกหมอกเยอะแล้วนะคะ ข้างล่างก็ยังมีหมอกอยู่เหมือนกันค่ะ ไปค่ะ ไปชมบรรยากาศ สวัสดีทุกคนค่ะ วันนี้ก็พาทุกคนมาชมบรรยากาศตอนเช้าค่ะ ที่ริมแม่น้ำโขง เมื่อวานพาเดินตอนเย็นใช่ไหมคะ
เพื่อให้ทุกคนได้ชมบรรยากาศจริงๆนะคะ ของทะเลหมอก แล้วก็พื้นน้ำแม่น้ำโขงนะคะ
ลงมาก็เลยนึกออกนะคะ ว่าริมแม่น้ำโขงยังไม่ได้พาทุกคนเที่ยวเลยนะคะ ก็เลยมาพาทุกคนเที่ยวนะคะ ฝั่งโน้นก็คือที่เราถ่ายรูปเมื่อวานนะ อันนี้ก็คือเป็นบรรยากาศตอนเช้านะคะ ทุกคนเนี่ยค่ะริมแม่น้ำ